ที่รักตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
11 โมงแล้ว
วันนี้วันอะไรอะ
วันเสาร์
วันหยุดเหรอ
ใช่วันหยุด
ไปนั่งชิลที่ชลบุรีกันปะ
ไปดิ
ไปเลยปะ
ไป
ไป ตอนเย็นก็กลับนะ
โอเคได้
ไปเช้าเย็นกลับนะ
ค่ะ
โอเค ในวันหยุดของเรา การที่เราได้ทำอะไรสักอย่าง ผมว่ามันคุ้มค่าดีนะครับ ทำให้มีความสุขทุกครั้งที่ได้ออกไปข้างนอก ได้เห็นบรรยากาศต่างๆ สถานที่ต่างๆ ถ้าผมอยู่ที่บ้านผมก็อาจจะเล่นโทรศัพท์ทั้งวัน แต่เราตัดสินใจที่จะออกมาเปิดหูเปิดตา ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เพียงเวลาไม่กี่ชั่วโมง ผมออกจากบ้านประมาณบ่ายโมง ใช้เวลาไม่นานเราก็ขี่มาถึงจังหวัดชลบุรี สถานที่ในจังหวัดชลบุรี ถ้าให้นึกเร็วๆก็อาจจะเป็นทะเลบางแสน แต่วันนี้เราจะไปในที่ที่เราเคยแค่ผ่านมันไป กินน้ำปะ นั่งกินน้ำก่อนนะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชลบุรีแล้ว วันนี้เรามาแบบ one day trip นะ
ใช่
ตอนนี้กำลังจะ3 โมง 2:45
แดดแผดเผามาก
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะ ก่อนที่จะเข้าไปบนสะพานนะ ไม่ค่อยได้เข้ามาข้างใน เพราะว่าถ้ามาชลบุรีเราจะ ยิงยาวไปหาดบางแสนอย่างเดียวนะ
ใช่
วันนี้เราไม่ได้ไปหาดบางแสนนะ ขี่รถมาก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง แป๊บเดียว เดี๋ยวเรานั่งที่นี่สักแป๊บนั่งพักก่อน
รอ รอให้แดดร่มกว่านี้นิดนึงเนาะ
นั่งเล่นวันชิลๆของเรา
วันชิลๆกับแดดร้อน
วิตามินไง เพราะเราอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรไง ออกมาเที่ยวดีกว่า เดี๋ยวไปกันต่อ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
ตอนนี้เราก็มาศึกษาธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ เขาเรียกป่าชายเลน
เหมื อนจะรู้เรื่องนะ
<laughs>
เขาเรียกว่าป่าชายเลนป่าในเมืองลาวอยู่นะ
เรามาชลบุรีตั้งหลายครั้งแล้วนะเรายัง
ตีน
เพิ่งรู้เนี่ย
ไม่เห็นมีปลาตีน
ว่าที่นี่มีป่าชายเลน
เดินตอนนี้ก็ไหม้เหมือนกันนะเนี่ย แต่มันติด6 โมงไง
ปลูกเอ็นอะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
ปลูกต้นไม้อันเนี้ย
อืมฮึ
ต้นโกงกาง
อืม เพื่ออะไร
เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ ปู ไม่รู้ นั่นแหละ
ก็โอเค
พูดไป
ไอ้นี่ไง เวลาน้ำทะเล ซัดอะไรอย่างเงี้ยไง
หรอ
จะได้โดนต้นไม้ก่อนไงไม่โดนชายฝั่ง
อ๋อ
ใช่
พูดไปเรื่อยอะ
ใช่โหมันไปตรงนี้ได้อีกนี่ อ่า นี่ตาบู
เออ ปลาตีน
เนี่ย มันต้องเป็นแบนๆไหมอ่ะ
อันนี้มันตัวใหญ่
อืม
ปลาตีน ถ้าเกิดเรา ที่นี่อุดมสมบูรณ์นะ
อืม
ปลาตีนหนึ่งตัวใหญ่ นี่ไง ตัวเล็กก็มีเนี่ยแถวบ้านเรามีตัวแบบ
เออ เหรอ
แค่เนี้ย
น่ารักนะตัวเล็กอ่ะ
โอ้นี่ไงนี่ตัวมาเลอะเลยอ่ะ
บังว่ะ
โอ้นี่ แถวบ้านเรามีตัวเล็กนะ
เห็นปะ เห็นว่าน่ะ
ฮะ
เรายังเดินไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ย เราจะย้อนกลับทางออกหรือว่าเราจะเดินไปทางโน้น
ใช่ โห
<laughs>
กลับเถอะ
กลับละ <laughs> ไม่สู้อ่ะ
หรือว่าจะเดินไป สู้ปะ
ไม่สู้
แดดก็ไม่น่าจะให้สู้แล้วนะ หรือว่าเราจะเดินไปตรงนู้นนิดนึงว่ามีอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่สู้
รีบตอบเลยแบบไม่มีอะไรไม่คิดหน่อยเลยเหรอ เออว่ามันต้องมีอะไรเลย
อะไรที่ ทำแล้ว เหนื่อยไม่ค่อยอยากทำ เหนื่อยจริง
อะไรเราทำที่เราไม่สบายใจเราเก็บไปทำ อย่างเช่นเดิน เดี๋ยวเหนื่อยอ่ะ
ต้องหารถเข็นมาวันหลัง
เดี๋ยวเขา
วีลแชร์
เออ
ต้องแบกวีลแชร์มาด้วย
เดี๋ยวอีกหน่อย เดี๋ยวอีกหน่อยจะคลานแล้วเนี่ย ไม่เดินละ
แล้วทำไมมันถึงโล่งๆอ่ะ เขาแบบเพิ่งเก็บไปหรือว่าอะไรมันไม่ขึ้น
เก็บอะไรอ่ะ <laughs>
<laughs> ก็เขาเพิ่งปลูกหรือเพิ่งสร้างใช่ไหม
เขาเพิ่งปลูกมาเขาเพิ่งเอาไอ้นี่ลงเปล่า เอาต้นโกกลางลงอะไรอย่างเงี้ย
แบบโตแล้วก็ขุดไปปลูกที่อื่นเหรอ
ไม่ดิ ไม่รู้
ไม่ต้องพูด
ได้อะไรจากช่องนี้
โอ้โหมันไปตรงนู้นนี่ไกลเลย นี่เราอุตส่าห์พา คนดูมา อะไรนะ รักษาป่า
มาดูป่าชายเลนว่าเป็นยังไง
อืม อืม เอา
มันก็ดูแบบแห้งแล้งอ่ะ
ให้ดูเฉยๆแล้วค่อยไปศึกษากันเอาเองใช่ไหม
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย
ชายเลนคืออะไร
ป่าชายเลนเป็นกลุ่มสังคมพืชซึ่งขึ้นอยู่ในเขตน้ำลงต่ำสุดและน้ำขึ้นสูงสุด บริเวณตีนเขาอีกความหมายหนึ่งหมายถึงสังคมพืชที่ประกอบด้วยพันธุ์ไม้หลายชนิดหลายตระกูล ตามมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์ ป่าชายเลนเปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำทางทะเลของไทย เพราะเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ ทั้งยังเป็นเกราะป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งและช่วยรักษาระบบนิเวศชายฝั่ง การฟื้นฟูป่าชายเลนเป็นกิจกรรมที่ทุกคนเข้าร่วมได้ตลอดปี
ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่
ไอติมที่โดนลิงแย่ง เจ้านี้ปะ
เจ้านั้นแหละ จอดตรงนี้ก็ได้ปะ เนี่ยจอดต่อทันตัง
เนี่ย
ถึงแล้วเขาสามมุข
จ้าจ้า ตอนนี้เราอยู่เขาสามมุขแล้วนะครับ วิวดีมาก
แล้วก็ร้อนมากเช่น
ฮะ
แล้วก็ร้อนมากเช่นกัน
ร้อนมากเลยใช่ไหม
ร้อนร้อนแบบละลายอ่ะ
แต่ผู้คนก็ยังมากันหลากหลาย
ใช่มาเยอะเพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดยาว
มากันไม่หยุด เราจะสู้ไม่ว่าแดดจะร้อนแค่ไหน เราต้องได้ภาพสวยๆ
ใช่
ตอนนี้4 โมงแล้วนะ ดูพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ก็ยังไม่ยอมตกเลย
ตาบอดได้อะถ้ามอง แต่ก็เขาทำใหม่ก็สวยดีนะ
ใช่ เป็นจุดแลนด์มาร์ค
โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ ไปไหนต่อดี เขาก็สู้กันจริงนะ
อืม ดู แต่ละคนแต่งตัวเด็กสู้แดดมาก
เก่งมาก
อันนี้เหรอคือเขาสามมุข
ใช่
เมื่อก่อนมันยังไม่มีตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้สวยตรงทางโค้ง ตอนนี้เราอยู่หน้าตลาดอะไรสักอย่าง
สะพานประมงท่า
ตลาดประมงท่าเรือ ซี หาอะไรกิน ไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง แต่คนคือนะ
ใช่
ตอนนี้เขาให้นั่งได้เลยฮะ ตอนนี้เขาให้นั่งกินได้เลยนะ
ของแดดร่มลมตกนะฮะ ทุกๆวันเสาร์นะครับเราทุกๆวันเสาร์นะฮะเราก็จะ เจอกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ดึงดึง อันนี้วิวดีกว่าข้างบนเลย วิวดีกว่าข้างบนไง
อืมข้างล่าง
ตรงนู้นคนเดี๋ยวคนมัน โอเค ตอนนี้เราได้ของกินละเพียบเลย
ใช่
กินหมดไหม
นี
ไหม่กินหมดไหม วิวดีมาก
ลมเย็นมากๆเลยอะ
อยู่ข้างล่างนะ มันจะเป็นสะพานยื่นลง
ใช่สะพาน
สวย
วิวดีลมเย็น
เราเข้ามาจากตรงสวนสาธารณะนะ
ใช่แล้วก็ขี่ตรงเข้ามาเลย
โอ้สวยสวย ตอนนี้ก็6:30แล้วพระอาทิตย์เพิ่งจะตก เพิ่งจะหายร้อน
อืม ใช่พระอาทิตย์แรงมาก
เรานั่งกินสัก แป๊บนึงก่อนนะ ยังไม่ได้กินอะไรเลย
อืม ใช่
เหนื่อยมาก โอเคครับ
<laughs>